สดจากที่จริงเราอยู่กันที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีหลังจากทีมข่าว เวิร์คพอยท์ ได้รับเรื่องร้องเรียนจากลูกบ้านของคอนโดแห่งหนึ่งนะคะซึ่งมีการร้องว่าตลอด 3 ปีที่มีการจ่ายค่าส่วนกลางไปนั้นถูกผู้จัดการนิติบุคคลทำการเบิกเงินรวมไปกว่า 25 ล้านบาทโดยที่คณะกรรมการนิติบุคคลไม่รับทราบค่ะนี่คือรายการ statement ของนิติบุคคลคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งในอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีที่เปิดเพื่อเก็บค่าส่วนกลางที่ลูกบ้าน 300 กว่าห้องจ่ายล่วงหน้าเป็นเวลา 3 ปีจำนวนเงินประมาณ 18 ล้านบาทและเงินกองทุนประมาณ 7 ล้านบาทรวมเกือบ 25 ล้านบาทแต่จะเห็นได้ว่ามีรายการถอนเงินตั้งแต่ปี 2017 จนถึงเดือนธันวาคมปี 2020 ปัจจุบันยอดเงินคงเหลือ 0 บาท ขณะเดียวกันพบความผิดปกติในการสั่งจ่ายเช็คถอนเงินจากบัญชีดังกล่าวโดยอดีตผู้จัดการนิติบุคคลเซ็นเช็คสั่งจ่ายให้กับตนเองอีกทั้งยังพบความผิดปกติในการจัดซื้อจัดจ้างเช่นการติดตั้งระบบโปรแกรมบริหารอาคารชุดที่บริษัทพีทำใบเสนอราคาและใบรับรองพนักงานบริษัทที่มีชื่ออดีตผู้จัดการนิติเป็นตัวแทนจำหน่ายเสนอขายให้กับตนเองจากพฤติกรรมดังกล่าวทำให้ลูกบ้านทวงถามให้กับกลุ่มกรรมการทำการตรวจสอบการใช้จ่ายเงินที่ผ่านมาจนกระทั่งพบเอกสารที่ชี้ชัดได้ว่าอดีตผู้จัดการนี้มีเจตนายักยอกเงินของคอนโดตั้งแต่ต้นมีการปลอมแปลงเอกสารทางการเงินปลอมลายเซ็นกรรมการหลายรายการซึ่งต่อมาอดีตผู้จัดการรับสารภาพเมื่อวันที่ 18 ธันวาคม 2563 และทำบันทึกชดใช้เงินทั้งจำนวนภายในวันที่ 16 มกราคม 2564 แต่จนถึงขณะนี้ชดใช้มาเพียงแค่ 1 ล้านบาทขณะที่ลูกบ้านยังไม่รับทราบความคืบหน้าในการดำเนินคดีและการแก้ปัญหาเท่าที่ควร
คือกรรมการ ปล่อยปละละเลยในหน้าที่ ไม่รู้หน้าที่และบทบาทความรับผิดชอบของตัวเอง ถึงได้เกิดเหตุการณ์ร้ายแรงมากขนาดนี้คือเงิน 25 ล้านเนี่ย หมดไปภายใน 3 ปีปล่อยให้คนคนหนึ่งซึ่งเราไม่รู้ว่าเป็นใครมี ประวัติอะไรยังไงบ้างมาดูแลเงินเรา 25 ล้าน แล้วต่างคนต่างก็บอกว่า ไม่รู้ไม่รู้กันถามว่าแล้วใครเป็นคนมีอำนาจลงนามเช็คตอบกันไม่ได้
ส่วนเรื่องกองทุนเนี่ย เราก็เพียงเพื่อความโปร่งใสและความสบายใจของลูกบ้านกรรมการก็ควรจะแสดงความรับผิดชอบ ถูกไหมฮะโดยการเราเสนอว่าให้ กรรมการเนี่ยวางเงิน ส่วนหนึ่ง เป็นเงินประกันนะครับสมมติเงินหายไป5 ล้านไม่ต้องวางหรอกเงินคนละล้านสมมติเงี้ย แต่ละท่านวางเงินสัก จำนวนหนึ่ง ถ้ากรรมการท่านใดออกใช่ไหมฮะหรือจะออกระหว่างทางสมมุติมูลค่าของเขาที่ต้องรับผิดชอบ1 ล้านบาทเขาวางไว้300,000เขาก็ต้องคือจ่ายมาวางเป็นเงินเพิ่มอีกเป็น700,000ก็คือจะครบ1 ล้านในต่อ1คนถูกไหมฮะ แล้วก็เก็บไว้จนกว่าคดีสิ้นสุด
ต่อมาทีมข่าวเดินทางไปที่คอนโดดังกล่าว แต่ผู้จัดการบุคคลรายใหม่ไม่อยู่ ต่อมามีผู้หญิงอ้างว่าเป็นกรรมการโทรศัพท์มาหาทีมข่าว โดยขอให้หยุดการนำเสนอ เพราะเกรงจะมีผลกระทบต่อรูปคดี ทางนี้ยืนยันว่ากลุ่มกรรมการไม่ได้นิ่งนอนใจ พยายามติดตามบังคับให้อดีตผู้จัดการนิติบุคคลชดใช้เงินคืน ซึ่งต้องใช้เวลา โดยขณะนี้อยู่ในขั้นตอนทางกฎหมาย รวมไปถึงการตรวจสอบยอดที่ถูกยักยอกไป ส่วนข้อเสนอให้กลุ่มกรรมการสำรองเงินฉุกเฉินก่อนนั้น ทางกลุ่มกรรมการยืนยันว่าตนก็คือผู้เสียหายเช่นกัน ทีมข่าวนำปัญหานี้สอบถามกับนายคมเพชรจันปุ่ม ทนายความอิสระ ซึ่งให้ความเห็นว่าตามขั้นตอนกฎหมายในการแจ้งความในข้อหายักยอกทรัพย์นั้น เป็นคดีที่ยอมความกันได้นำมาสู่หนังสือรับสภาพหนี้ แต่หากเมื่อครบกำหนดแล้วยังไม่ได้รับเงินเต็มจำนวน กรรมการสามารถแจ้งความเอาผิดอดีตผู้จัดการนิติบุคคลในข้อหาลักทรัพย์นายจ้างได้ ซึ่งเป็นคดีอาญายอมความไม่ได้ ทางนี้เพื่อเป็นการบังคับใช้หนี้ ส่วนข้อเสนอให้กรรมการสำรองเงินฉุกเฉินแทนเงินกองทุนที่หายไปนั้น ยังไม่มีกฎหมายฉบับใดให้บังคับทำได้
มันก็ไม่สามารถที่จะไปบังคับให้กับนิติบุคคลหรือกรรมการเนี่ยเอาเงินส่วนตัวเนี่ยมาสำรองให้ก่อน มันก็ไม่มีกฎหมายบังคับเขา เพียงว่าสิทธิ์ของเขาก็คือต้องติดตามเอาเงิน ที่บุคคลอื่นเอาไปเนี่ย แล้วก็เอามาติดตามมาเพื่อจะมาใช้ส่วนของนิติบุคคลเอง คือมันต้องคุยกันนะในส่วนตรงนี้มันต้องคุยกันระหว่างกรรมการนิติบุคคลกับลูกบ้านจะหาวิธีการแก้ไขกันอย่างไร เพื่อจะติดตามเอาทรัพย์ตรงนั้นคืนมา มันก็มีอยู่แค่ตรงนั้น แต่ว่าครั้นที่ว่าจะเอา จะให้เอาเขามาลงโทษเลยเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของฝ่ายบ้านเมืองก็คือฝ่ายตำรวจ
กว่า80%ของผู้ที่มีการซื้อคอนโดในพื้นที่อำเภอศรีราชาส่วนใหญ่เป็นการซื้อเพื่อลงทุนนะคะ ซื้อแล้วปล่อยเช่าต่อนั่นเองค่ะทำให้เกิดช่องโหว่นะคะ เพราะว่าผู้ซื้อนั้นไม่ได้อยู่อาศัยจริงทำให้การตรวจสอบในเรื่องการเบิกจ่ายของกลุ่มนิตินั้นอาจจะยังไม่ครอบคลุมนะคะ จึงเกิดปัญหานี้เกิดขึ้นค่ะ และนี่ก็ถือได้ว่าเป็นการเตือนภัยหนึ่งสำหรับคนที่ซื้อคอนโดไว้ลงทุนนะคะ ลองไปตรวจสอบดูค่ะ ขอขอบคุณ AIS 5G